สิบห้ารีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับ อ่ะ อีพี
ครับ
นี้วิเคราะห์ก่อนเกม
วิเคราะห์ก่อนเกม
อ่า ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาแล้วในสุดสัปดาห์นี้หลังจากกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นศึก
ครับ
เอฟ เอ คัพเนาะ
ครับผม
ครับผม อ่า หลังจากที่เราสองทีมเข้ารอบ ต้องบอกเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้ว
เย้
อ่า
ครับผม
กลับมาสู่เส้นทางลุ้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ต้องบอก เอฟ เอ คัพเป็นความหวังสุดท้ายของแมนยูนิวคาสเซิลแล้วเนาะ เพราะว่าพรีเมียร์ลีกนี่ยากเหลือเกิน
อืม
ก็ตอนนี้ก็หวังเขาเรียกอะไร ไล่พื้นที่ยุโรปอย่างเดียว
ครับอืม
อ่ะไปเริ่มจากนิวคาสเซิลกันก่อนครับเปิดเซนต์เจมส์พาร์คพบกับวูฟแฮมตัน
ครับ ครับ ใช่ ครับอ่าเจอวูฟแฮมตัน
อ่าวันเสาร์สี่ทุ่ม
ครับ สี่ทุ่มไม่ดึกครับไม่ดึกครับ
อ่ะ ไม่ดึก ไม่ดึกแล้ว ข้าวโพดบอกสบายแล้ว
<laughs> ดีมากดีมาก
อ่ะเกมนี้ความพร้อมเป็นไงบ้างข้าวโพดนิวคาสเซิล
ความพร้อมอ่ะขุมกำลังก็ยัง เหมือนเดิมนะครับผมอ่า
อืม
ครับ
จาก เอฟ เอ คัพนัดล่าสุดก็คือไม่มี ไม่มีตัวเจ็บเพิ่มใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อื
อืม
ม อ่ะ เกมนี้คิดว่ารูปเกมจะเป็นยังไง นิวคาสเซิลเจอวูฟแฮมตัน
เอ่อ น่าจะเป็นเกมบุกใส่กันเลยครับผม อืม
อืม
ครับ
เพราะว่าทั้งนิวคาสเซิลทั้งวูฟแฮมตันเพิ่งชนะในศึก เอฟ เอ คัพมาด้วยกันทั้งคู่อ่า
ใช
ก็เพิ่ง่เข้ารอบด้วยกันทั้งคู่เลยเนาะ
ครับครับผม
ครับผม อ่ะ สิบเอ็ดคนแรกครับข้าวโพด
อ่ะครับผม
คาดว่า คาดว่า อืม
อ่ะก็มีผู้รักษาประตูครับเป็นมาร์ตินดูบราฟก้าครับ แล้วก็
อ่า โอเคครับ
อ่าสองกองหลังครับเป็นฟาอ่าเป็นแชร์ครับแล้วก็ เอ่อจามาลเซล อ่าและทิปเปีย
ครับผม
ลิฟาเมนโตครับ แล้วก็
โอเค
อ่าเป็น ผู้ผู้บัญชาการเลยครับอ่าก็เป็น
เออ
อูโนกิมาไลครับผม
อ่า โอเคครับ
อ่าแล้วก็อิสมาลีเป็นเอเลียตแอนเดอร์สันครับ
อืม อ่า
เอ่อกองหน้าเรามีคนเดียวครับอีซักครับ
อืม หมดละ อืม
แล้วก็มีอเมรอนกอร์ดอนครับเออ
อ่า โอเค จากเกมที่แล้วศึก เอฟ เอ ครับ รู้สึกแบ็กซ้ายจะกลับมาใช้แดนเบิร์นใช่ไหมครับ อ่ะเกมนี้ครับ
ใช่
ข้าวโพดอยากให้กลับมาใช้ลิฟลาเมนโต้ใหม่ใช่ไหม
นั่นนั่นแหละครับยังไงขอมีฟอร์เมนโตยาวๆครับ
อ่า
ครับผม ครับ
พอต้องบอกว่าเกมนี้วูฟมีปีกเร็ว บอกเลยว่ามีปีกเร็วแน่นอน
ใช่ แน่นอนครับ
เปโดรเนโต้ ตัวตัวจัดเลยอะ
นั่นเนี่ย เขาอือหือครับ
วิ่ง วิ่งสี่คูณร้อยอะ เปโดรเนโต้อะ
ใช่
อ่าถ้าแดนเบิร์นนี่
<laughs> ครับผม
ยืนซ้ายใช่ เปโดรเนโต้เล่นขวาด้วย
อ่า
โอ้ถ้ามันแดนเบิร์นลงจริงนี่ กวดกันน่ะ กวดกันครึ่งสนามแน่
<laughs> โอ้ย ครับผม
อ่ะแล้วต้องบอกว่าเกมนี้ข้าวโพดคาดการณ์ว่าให้อะไรนะเอเลียสแอนเดอร์สันลงเออทำไมให้เป็นเอเลียสแอนเดอร์สันลงมาคู่ไมลี่อ่ะ
เออเหมือน เอ่อให้ทางเอ่อ ลองซับได้พักบ้าง ครับ
อื
นี่เราเราเขาก็สดสดเลยอ่ะแล้วก็ไป
ม อืม
ไปอัดกับทีมที่แบบใช้ความเร็วด้วยก็จะมีประโยชน์กับเราด้วยครับ ครับผม
อืม
อืม
แล้วเกมเกมที่แล้วแอนเดอร์สันลงมาเป็นตัวสำรองนัดแบล็กเบิร์นใช่ไหมครับเล่นเป็นไงมั่ง
ใช่ใช่ ก็โอเคนะ ครับ
อืม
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 ครับ
ส่วนข้างหน้าก็ต้องบอกว่าเหมือนเดิมนะก็พึ่งทางด้านของอีซักกอร์ดอนอัลไมรอนก็คือน่าจะเป็นชุดใหญ่สุดแล้วแหละถูกไหมสามตัวหน้า
ใช่ ใช่ ครับ อืมครับ ไงก็
อ่าเกมนี้ก็ต้องบอกว่ามาดูว่าดูบัฟก้าจะเหนียวต่อไหม
ครับ อืม ต้องขอเหนียวเหอะต้องเหนียวครับ
เออ แต่ผมว่าก็เขาน่าจะได้ความมั่นใจระดับหนึ่งนะหลังจากที่แบบช่วย่เซฟจุดโทษให้ทีมชนะแบล็กเบิร์นมาได้
ใช ใช่ ใช่เลย ครับผม
เออ
อ่าฮะ
ครับผม
ครับ
อ่า ห้านัดหลังสุดครับ
อือหือ
ของนิวคาสเซิลเนาะก็
ครับ
ชนะเอ้ยเสมอชนะ เขาเรียกว่าอะไรชนะอ่าชนะนัดล่าสุดชนะแบล็กเบิร์นมาในศึก
เออชนะครับ
เอฟ เอ ครับ
ครับอือหือ
แล้วก็พรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดก็คือแพ้อาร์เซนอล สี่หนึ่ง
เออใช่ <laughs>
อ่าแล้วก็สะดุดเสมอในบ้านมาสองนัดแล้วกับบอร์นมัธกับลูตัน
ครับ ใช่ อืม
อ่านัดนี้กลับมาเล่นในบ้านเจอวูฟอีก
ครับ
แปลว่าเกมหลังๆในเซนต์เจมส์ปาร์คนี่นิวคาสเซิล โอ้เสียประตูเยอะด้วยนะสองลูกกับสี่ลูกเลย
เยอะเยอะครับ
ใช่ไหมครับอืม
แล้วเหมือนระบบทีมหลังๆแบบแปลกๆไปด้วย ครับผม
อืม
อืม
กลายเป็นนิวคาสเซิลนี่ถ้าห้านัดหลังสุดนี่เล่นนอกบ้านดีกว่านะเนี่ยเพราะว่าไปชนะแบล็กเบิร์นกับฟอเรสต์ได้
ครับ ใช่
อาจจะแพ้อาร์เซนอล
ครับผม อ่าฮะ
อาร์เซนอลนี่มันแน่นอนอยู่ละ
โอ้โหของเขาแน่จริงครับ
เออของเขาแน่จริงๆเนาะ
ครับผม
อ่าส่วน head to head กับ Wolf
อ่าฮะ
ฤดูกาลนี้นัดแรกอ่านิวคาสเซิลบุกไปเยือนวูฟเสมอกันมา
ครับ
สองสอง
ใช่ครับผม
อ่าก็ต้องบอกคือถือว่าเป็นเกมคู่คี่เนาะ
อืม
ส่วนฤดูกาลที่แล้วนิวคาสเซิลเล่นในบ้านชนะสองหนึ่ง
ครับ
บุกไปเยือนก็เสมอ
สองหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง อีกโอ้แปลว่าใกล้เคียงมาก
ครับ อือหือ
ฤดูกาลก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์บุกไปเยือนแพ้วูฟ
ครับหนึ่งศูนย์
สองหนึ่ง โอ้นี่แปลว่านิวคาสเซิลแพ้ทางวูฟนะเนี่ยเกมเยือนอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ชนะเลยอ่ะ เออ head to head อ่ะ
<laughs> ครับผม
แต่เกมนี้เล่นในบ้านสองฤดูกาลหลังสุดนิวคาสเซิลชนะหมด
อืมครับ
อืมเกมนี้มั่นใจไหมครับโพดเล่นในบ้าน
ก็มั่นใจครับ
อ่าโอเคครับ
อือหือ ครับ ครับ
ทายสกอร์มาเลยครับโพด
อ่ะนิวคาสเซิลชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับ
โอเคนิวคาสเซิลชนะครับผมสองประตูต่อหนึ่ง
ครับ ครับผม
ได้แน่นอนทายคนยิงนะทายคนยิงไหมอ๋อขำ
ขอ เออคนยิงขอเป็นอีซักแล้วกันประเดิมตัวแรกมาตั้งแต่หัวเจ็บ
ๆอ่า
ครับผม
ครับ
ครับ
อีกลูกนึงอีกลูกนึง
อ่ะอีกลูกนึงเออใครดี
อีซักกับใครดิ
เอาเป็นอาร์เมรอนแล้วกันครับฟอร์มกำลัง
อ่าเอาเมลอน
ดีขึ้นมาครับผม
อ่าแต่เอาเมลอนก็มีสิทธินะหลังๆชอบลากไปยิงเอง
ใช่ใช่ครับแต่
เออคล้ายๆ
ออกไปไหนก็ไม่รู้
เออคล้ายๆกานาโชผมอะ <laughs> ลากยิงเองไปไหนก็ไม่รู้นั่นแหละ
ครับครับ
เหมือนกัน
ครับผม
อ่าโอเคครับอ่าอันนี้นิวคาสเซิลก็น่าจะเก็บสามคะแนนได้เนาะเล่นกับวูฟ
ครับผมครับ
อ่าโอ้ยโทษครับอ่ะ
เอาไม่เป็นไร
คู่ต่อมาดีกว่าแมนยู
ครับ อือฮึ มา
แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
โอ้โห <laughs>
อีติฮัดสเตเดียมวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่ง
ครับผม
ต้องบอกเกมนี้ดูแบบใจร่มๆเพราะว่าเจอแมนซิตี้หลังๆไม่เคยชนะเลยแมนยู
โอ้โห เลย เฮ้ยแต่มีหลงพี่โอนาน่านะ
ผมว่าโอนาน่าเกมนี้ก็ไม่น่าไหวอ่ะ พอดูดูฟอร์มซิตี้นัดลูตันอ่ะโอ้โหฮาลันยิงห้าลูกอ่ะบ้าไปแล้ว
โห มนุษย์เหล็ก
เขากลับมาแล้วเออ
<laughs>
เออร์ลิงเบลส์ฮาลันซัดไปห้าลูกเควินเดอะบอยสี่แอสซิสต์เกมเดียว
โอ้โห เดอะบอยนี่ของจริง
ต้องบอกว่าคู่ เออเขาบอกว่าแกเป็นคู่หูนรกกลับมาแล้วเดอะบรอยฮาลันเพราะว่าเดอะบรอยฟิตแล้วไง ต้นฤดูกาลเขาหายไปเนาะหายไปช่วงหนึ่งเลย
ใช่ มาเจอกับผมพอดีไงตอนนั้นนะจำได้นะ
ซิตี้ก็ฟอร์ม เออ
ฮะไอ้ทาง เดอะบรอยอะครับ <laughs> ลงมาปุ๊บยิงผมเลยจำได้นิวคาสเซิลโดน
ครับผม อืม อืม ครับผม
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ความพร้อมแมนยูก็คงเหมือนเดิมอะครับแบ็กซ้ายไม่มีไม่มีทั้งลุคชอไม่มีทั้งไทโรมาลาเซีย
ครับ
ยังเจ็บอยู่ เซนเตอร์ฮาฟก็ คิดว่าแฮร์รี่แม็กควายก็น่าจะยังฟิตไม่ทัน เพราะฉะนั้น
อืม
choice ตัวเลือกเนี่ยเขาบอกว่าจอห์นนี่อีแวนก็ก็ไม่ฟิตอีก
ครับโอ้โห
เพราะฉะนั้นผมว่าก็น่าจะเหลือแค่เนี่ยแหละลินเดเลิฟกับวารานยืนเซนเตอร์ละ
ครับผม
แล้วก็คิดว่าแบ็กซ้ายก็น่าจะเป็นอัมราบัตลงเหมือนเดิม
เออครับ
เออเพราะว่าแบ็กซ้ายไม่มีแล้วแต่เกมนี้ผมว่า อ่ะไปดูดูรายชื่อผู้เล่นเลยก็ได้อ่ะ
ครับผมได้
ผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นโอนาน่าครับกองหลังก็ก็อย่างที่พูดไปอัมราบัตน่าจะเล่นแบ็กซ้ายแต่ว่าผมค่อนข้างกังวลถ้าเอาอัมราบัตเล่นแบ็กซ้ายจริงๆอ่ะ
ครับผม นั่นน่ะสิ
ซิตี้มีปีกค่อนข้างเร็วอ่ะแล้วอัมราบัตไม่ได้ไม่ได้เป็นนักเตะที่มี
ใช่เลย
speed อ่ะ
ครับผม
เออไม่ว่าจะแบบเจออะไรนะเจเรมี่โดกูหรือว่าจะเป็นเบนาโตซิลวา
โอ้โห นั่นแหละครับตรงกลางครับ
เออ
ครับ
ใช่แต่อาจจะแบบอ่ะพี่แจ็คแจ็คแจ็คกิลลิตรู้สึกน่าจะยังเจ็บอยู่อืม
เอ่อโฟเดน
เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่า อืมครับผม
โฟเดนโฟเดน
เออโฟเดนโฟเดนใช่เจอฟิลโฟเดนอีก
อ่าครับผม
เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นแบบซิตี้มีแต่ตัวเร็วๆอ่ะ
ใช่
อืม
ครับ
ส่วนมิดฟิลด์ตรงกลางคิดว่าเกมนี้เทนฮากน่าจะ <coughs> น่าจะให้ไมนูกลับมากลับมายืนสิบเอ็ดคนแรกกับคาเซมิโร่
ครับผม
เอาถ้าเอาสกอตแม็กโทมิเนลงมานี่ผมว่า <laughs> ไม่ไม่มีประโยชน์นะเออนี่พูดพูดกันตรงๆเลย คือซิตี้เป็นบอลสไตล์ครองเกมอยู่แล้วอ่ะสไตล์บอลเคาะหาช่องอ่ะแล้วแม็กโทมิเน่เป็นสไตล์แบบครองบอลไม่ได้อ่ะเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่ เออ
ลำบากอ่ะเออตัดบอลก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น่
ใช
คิดว่าต้องเป็นพี่เกษมคู่กับไมนูแล้วแหละไมนูอย่างน้อยก็แบบทางบอลหรืออะไรต่อให้ยังอายุยังน้อยแต่ว่า
เออ ครับ
ก็ก็ถือว่าแบกอะแบกกองกลางอะตอนนี้พูดกัน
เออ อุ่นใจครับอุ่นใจ
เออ
ครับครับผม
บรูโน่ ฟร์นันเดสก็คงเป็น playmaker เหมือนเดิมเพราะมันก็คงไม่มีใครแล้วหมดแล้ว
ครับ <chuckles>
แต่ข้างหน้าสามคนคิดว่าเทนฮากก็น่าจะให้โอกาสแอนโทนีต่ออีกนัดหนึ่ง
ครับเออฮะ
อืมเพราะอย่างที่บอกเพราะว่าข้างหน้านี่ก็หมดแล้วก็เหลือเหลือแค่โอมรีฟอร์ซันที่ที่เทนฮากเพิ่งใช้ไปตัวจริงจากสัปดาห์ที่แล้ว
เออ ครับ
หรือหรืออีกแบบนึงก็ก็อย่างที่ผมบอกไปบอก choice ตอนนั้นไปว่าเอาอามัดเดียโลลงมา
เออ
อ่าอาจจะเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวกลาง
ครับ
ให้แรดฟอร์ดกลับไปซ้ายกานาโชกลับมาขวา
เออฮะครับ
แต่ก็คิดว่าเทนฮากผมว่าก็น่าจะใช้สูตรนี้แหละกานาโชซ้ายแอนโทนีขวาแรดฟอร์ดกลางอันนี้อันนี้คือเดาใจเทนฮากนะ
ครับผม
อ่าแต่ถ้าเอาจากส่วนตัวเอาจากส่วนตัวถ้าผมผมผมอยากให้เทนฮากจัดก็คือเอาอามัดลงแทนแอนโทนีก่อนดีกว่าเออ
<chuckles> ครับผม
ครับผมแต่ก็ต้องมารอดูว่าเทนฮากจะคิดยังไงเนาะอันนี้เดาอันนี้เดาใจเทนฮากอ่า
เออ ครับผม
สถิติห้านัดหลังสุดก็ต้องบอกว่าแมนยูเพิ่งมาสะดุดจากศึกพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ก่อนที่แพ้ฟูลแลมคาบ้านไปสองหนึ่ง
โอ้โห ครับ เออ ครับผม
อ่านอกนั้นก็ถือว่าก็ชนะมาหมด Head to Head ไม่ต้องพูดถึงเจอซิตี้
เออ โอ้โห
<laughs> แพ้หมดเลยชนะนัดเดียว
โอ้โห ครับ
กระจุยกระจายดูดิแพ้นัดแรกนัดฤดูกาลนี้นัดแรกแมนยูเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดก็แพ้มาแล้ว
โอ้โห ครับ
สามศูนย์
เออ
อืม
ครับผม
ฤดูกาลก่อนอ่าเล่นในบ้านชนะ สองหนึ่ง เกมไปเยือนนี่ถล่มทลายเลย
ครับ
หกสาม
นั่นน่ะสิโอ้โหนี่
เละเทะ
ครับ
ฤดูกาลก่อนหน้านั้นก็แพ้บุกมาเยือนที่อิติฮัดก็แพ้ สี่หนึ่ง
ครับ เออ
อ่าเอฟ เอ ครับฤดูกาลที่แล้วก็แพ้ สองหนึ่ง
ครับ
เอาง่ายๆเกมเยือนซิตี้แพ้หมด <laughs> ไม่เหลือ
เฮ้ย สู้ๆครับสู้
เกมนี้เลยบอกเออ ก็คือแฟนแมนยูก็เหมือนก็คุยกันอะเกมนี้เหมือนกับแบบ เอาจริงนะถ้าเสมอนี่เหมือนชนะแล้วอะ
ๆเออ
อ่ะพูดพูดกันตรงๆเลยอะ
ครับผม อ่า
เสมอเหมือนชนะถ้าชนะนี่ถือว่าโอ้โคตรพลิกล็อก
อุ้ย
<laughs> ต้องใช้คำนั้นเลย
<chuckles> ครับผม ครับ
เพราะด้วยความที่นักเตะแมนยูก็เจ็บกันสักขนาดนี้ด้วยเนาะเจ็บกันเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับผม ครับ
อ่าทายสกอร์ครับผมให้ซิตี้ชนะ
เอาโอเค
มันมันก็อันนี้ก็ทายตาม
ครับ
fact fact อ่ะเราก็ไม่อยากจะไปฝืนเนาะ
ใช่ใช่
ก็ให้แมนซิตี้ชนะไป สามหนึ่งแล้วกัน
ครับเออฮะ
ก็คิดว่าแมนยูยิงได้สักลูกหนึ่งก็โอเคละเพราะว่า
ครับ
ณเวลานี้ผมว่าโอ้โหใครจะไปหยุดเควินเดอบรอยกับเออร์ลิงฮาลันด์น่ะ
เออ ใช่
เล่นซะขนาดเนี้ยอืม
สองคนเนี้ย ครับ
ถือว่าสุดๆแล้ว อันนี้ก็แบบเขาเรียกอะไร แพ้แบบยอมรับความจริงอ่ะ ก็แบบเออ
เออครับ
แพ้ก็ไม่ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ
เออครับ
ขอว่าแบบอย่าแบบห้าหกศูนย์อะไรก็พออ่ะ เออ แบบปีก่อนๆอ่ะ
ครับ
มันก็ไม่ไหวนะ
ครับผม
อย่างน้อยก็แบบเออสักสองศูนย์สองหนึ่งสามหนึ่งมันยังพอแบบเขาเรียกพอทำใจได้เนาะสำหรับแฟนแมนยูอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับครับ เออฮะ
ครับผม อ่ะตารางคะแนนครับ ก็ต้องบอกว่า
<chuckles>
ไปเรื่อยๆแล้ว
นิวคาสเซิล
นิวคาสเซิลอันดับสิบอะข้าวโพด ลงไปเรื่อยๆเลย
เฮ้ย ไอ้แมนยูไอ้ทางเลสไอ้เชลซีจะแซงไหมครับเนี่ย
คือ ใช่ เพราะเชลซีแข่งน้อยกว่าคุณนัดหนึ่งด้วยนะ
มีสิทธิ์ ใช่
ว่านัดล่าสุดเขาเล่นลีกครับ ถ้าเขาเก็บนัดเก็บตกได้นี่เป็นสามสิบแปดนิวคาสเซิลลงมาอันดับสิบเอ็ดแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
อืม
โอ้ย
ส่วนแมนยู ผมว่าก็คงที่เดิมนี่แหละสี่สิบสี่
<chuckles>
เพราะไบรตันไงก็ไล่ไม่ทันต่อให้ไบรตันชนะ
เออ
เพราะว่าเพราะ
<chuckles>
week นี้ลุ้นยากเลยกันผมว่าสี่สิบสี่เท่าเดิมคงไม่เท่าสเปอร์สี่สิบเจ็ดอะ
เออ ครับผม
คงค้างค้างอันดับหกต่อไป แต่ก็ลุ้นให้นิวคาสเซิลชนะ ถ้านิวคาสเซิลชนะสี่สิบนี่คุณตาม ตามขึ้นมาเลยนะ ตามแมนยูแทนเป็นอันดับเจ็ดแทนเลย
ใช่
แซงไบรตันเลยรวดเดียว
แซงปั๊บเลย ครับผมรวดเดียว
อ่า
ครับ
ใช่ อ๋อ แล้วนิวคาสเซิลเจอวูฟด้วยนี่ ถ้าคุณชนะวูฟได้คุณก็แซงวูฟเลย
เออ โอ้ยแต่ฟอร์มฟอร์มผมไม่ได้ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เลยครับ
เอาวูฟ เออ เออ เนาะพอช่วงช่วงนี้นิวคาสเซิลก็แกว่งพอสมควรแมนยูก็แกว่งเหมือนกันอืม
<chuckles> ใช่ ใช่ ครับผม
อ่ะถ้าพูดถึงหัวตารางถ้าแมนซิตี้ชนะแมนยูได้ก็ แต้มจะแซงลิเวอร์พูลแต่ก็ต้องรอดูผลลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลด้วยว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผมอ่ะ week นี้ศึกหนักเหลือเกินสำหรับแมนยูนิวคาสเซิลคุณเล่นกับวูฟผมว่าก็น่าจะสบายๆแหละ
อืมยังยังพอได้ครับยังพอได้
อืม ยังพอได้เนาะ คิดเรียกว่ายังยังลุ้นได้ยังลุ้นได้
ใช่
แมนยูนี่ผมคงดูแบบทำใจอ่ะเออ หลวงพี่โอ
ครับ
องค์ประทับเถอะเกมนี้
อือหือครับผม
เออ ครับผม โอเคครับ อันนี้เป็นวิเคราะห์ก่อนเกมครับผม
ครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับ อี พี นี้ไปก่อนครับ สุดสัปดาห์นี้ดูบอลให้สนุกครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ